สนับสนุนโดย Off-Road Magazine คุณผู้ชมครับ นี่คือรายการ Off Road TV ครับ รายการนี้ถ่ายทอดเรื่องราวการเดินทาง รวมไปถึงเส้นทางครับ เปิดกว้างทุกมุมมองครับ ให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับคำว่า Off Road ครับ รวมไปถึงการแนะนำเครื่องยนต์ใหม่ๆ สมรรถนะใหม่ๆ และเทคโนโลยีใหม่ๆ อยู่ในรายการนี้ครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยจำภาพบรรยากาศของการทดสอบของ Toyota Hilux Vigo ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2004 ไหมครับ ทริปแรกของการเดินทางของ Hilux Vigo หลังจากเปิดตัวมาปี 2004 นะครับ กับการทดสอบเส้นทางประเทศไทย ลาว และไปจบที่ประเทศจีนครับ เนื่องจากการทดสอบนี้ครับ เป็นการทดสอบสมรรถนะรวมไปถึงช่วงล่าง top platform ครับ ที่ถูกผลิตออกมาว่าการเดินทางระหว่างประเทศระหว่างไทยไปจนถึงจีนนั้น Hilux Vigo จะมีสมรรถนะที่สามารถผ่านเส้นทางนั้นไปได้หรือไม่ การทดสอบแรกผ่านไปได้ด้วยดีครับ ซึ่งการทดสอบต่อมาครับของ Hilux Vigo ครับเดินทางขึ้นสู่หลังคาโลกครับที่มณฑลทิเบตครับ การทดสอบนี้มีคอนเซปต์ว่า Hilux Vigo นั้นจะต้องทนและอึด และจะมีสมรรถนะแค่ไหนกับอุณหภูมิที่0องศา การทดสอบนี้ครับเราเดินทางจากประเทศไทยขึ้นสู่หลังคาโลกที่มณฑลทิเบต สมรรถนะของ Hilux Vigo Champ รวมไปถึงช่วงล่าง top platform ครับสามารถผ่านอุปสรรคครับที่มีลักษณะของความขรุขระและเส้นทางที่ค่อนข้างคดเคี้ยวไปได้ด้วยดีครับนี่ถือเป็นการทดสอบที่ 2 ครับ และการทดสอบที่ 3 ครับกับการปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่ของ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับสมรรถนะรวมไปถึงเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้การทดสอบนี้เกิดขึ้นมาครับกับการเดินทางประเทศไทยลาว และไปที่จบที่เวียดนามครับที่เมืองแห่งสายหมอกครับเมืองซาปานั่นเองครับกับอุณหภูมิ0องศาเหมือนกันครับผมการทดสอบนี้ครับมีการเดินทางนะครับซึ่งมีผมร่วมเดินทางไปด้วยในการทดสอบนี้ครับการทดสอบผ่านเส้นทางที่เป็นคดโค้ง สมรรถนะของช่วงล่าง Diamond Tech Suspension ครับรวมไปถึงระบบเครื่องยนต์ Diamond Tech หัวฉีดอัจฉริยะนะครับรวมไปถึงระบบแปรผันครับ Turbo VN Turbo นั้นสามารถทำงานควบคู่ไปกับการเดินทางของ Hilux Vigo Champ ได้ครับสมรรถนะนี่บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆครับผ่านเส้นทางทั้งประเทศลาวที่มีเขาคดโค้งนะครับรวมไปถึงอุณหภูมิที่ลดลง0องศาครับที่เมืองซาปาครับซึ่งเมืองซาปาแห่งนี้ครับในฤดูหนาวนั้นมีหิมะด้วยครับถือว่าเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่ใกล้บ้านเราและมีหิมะครับผม มาถึงวันนี้ครับกับการทดสอบในบ้านเราครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ดอยแม่สลองครับจังหวัดเชียงรายครับเราไปดูกันว่า Hilux Vigo Champ กับการทดสอบรวมไปถึงการสอนทักษะการขับขี่แบบ 4 Wheel นั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมครับกับ Toyota Off-Road Training กันก่อนครับ
Toyota Hilux ครับหรือที่คนไทยเรียกกันติดปากในรุ่นปัจจุบันครับท่านผู้ชมว่า Hilux Vigo ครับเป็นรถกระบะที่ถูกผลิตขึ้นมาแล้วก็พัฒนาโดยทีมรถยนต์ครับภายใต้แบรนด์ Toyota ครับถูกพัฒนาแล้วก็คิดค้นมาแทนรถกระบะรุ่นเก่าๆก็คือ Toyota Stout นั่นเอง โฉมแรกครับเริ่มผลิตครั้งแรกในเดือนมีนาปี 2511 ครับโดยใช้ชื่อรุ่นว่า Hilux ครับซึ่งมีความหมายว่าหรูหราเหนือระดับ โฉมที่ 2 นี้ครับใช้รหัสตัวถังว่า RN20 ครับมีการปรับปรุงครับให้มี Hilux ที่มีความสะดวกสบายในห้องโดยสารมากขึ้น Toyota Hilux ในโฉมที่ 3 นี้เป็นโฉมที่มีการใช้เกียร์อัตโนมัติกับ Hilux ครับ โฉมนี้ครับถือว่าเป็นโฉมแรกที่ Hilux ครับมีการผลิตรุ่นกระบะ 2 ที่นั่ง 2 แถว 2 ประตูหรือว่า Extra Cab ครับ ต่อมาในโฉมที่ 5 ครับของ Toyota Hilux ครับโฉมนี้ครับถือว่าเป็นโฉมแรกอีกเหมือนกันครับหรือว่า Double Cab ครับเกียร์อัตโนมัติเพิ่มจาก 3 สปีดเป็น 4 สปีดครับ Toyota Hilux โฉมที่ 6 ครับโด่งดังขึ้นในปีพุทธศักราช 2541 ครับ และโฉมสุดท้ายครับสำหรับ Toyota Hilux ครับโฉมนี้ครับเป็นที่รู้จักกันในประเทศกันอย่างล้นหลามภายใต้ชื่อว่า Toyota Hilux Vigo ครับ และในปัจจุบันครับ Hilux Vigo ครับได้ถูกปรับเปลี่ยนโฉมออกมาภายใต้ชื่อ Hilux Vigo Champ แต่ยังคงเป็นปิกอัพพื้นฐานสายพันธุ์แกร่งครับภายใต้ระบบช่วงล่างที่ถูกปรับเปลี่ยนใหม่เป็น DTS ครับหรือว่า Diamond Tech Suspension ครับรวมไปถึงหัวฉีดอัจฉริยะ กล่องควบคุม ECU 32 บิตนะครับรวมไปถึงระบบเทอร์โบแปรผัน VN Turbo ครับที่ทำให้ทุกอย่างนั้นตอบสนองแล้วก็ลงตัวใน Hilux Vigo Champ ตัวนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับผมกับ Toyota Hilux นะครับที่มีรุ่นมาถึง 7 รุ่นด้วยกันนะครับมาตั้งแต่ Generation ที่ 1 จนถึง Generation ที่ 7 นะครับซึ่ง Hilux Vigo Champ ครับเป็นรุ่นสุดท้ายครับมีสมรรถนะที่ถูกปรับเปลี่ยนไปจนถึงรุ่นสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง Diamond Tech Suspension ครับหัวฉีดอัจฉริยะนะครับรวมไปถึงระบบเครื่องยนต์ Diamond Tech ครับรวมไปถึงระบบเทอร์โบแปรผัน VN Turbo ครับทำให้สมรรถนะทุกอย่างนั้นรวมตัวกันแล้วสามารถที่จะลุยไปได้ทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือว่าทางลาดชันหรือว่าทางโค้งนะครับไปได้ทุกที่จริงๆครับผมสนุกสนานมากกับ Hilux Vigo Champ จริงๆครับผมอย่างไรช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับพบกับช่วงหน้าของรายการ Off Road TV ครับ